เอากระทรวงศึกษาอยู่ไหนตะโกนอยู่นั่นแหละ กระทรวงศึกษาอยู่ไหนทำไมปล่อยให้คนแบบนี้เข้าไปในสถานศึกษาไป สอนไปบรรยายธรรมให้กับเด็กๆได้ กระทรวงศึกษาเขาเห็นประโยชน์กระทรวงศึกษาเขาเห็นประโยชน์ เขารู้แล้วว่าบุคคลคนนี้ ไปให้ความรู้กับเด็ก ไปให้ความรู้กับเด็กซึ่งเป็นอนาคตของชาติเนี่ยกระทรวงศึกษามองอยู่ไม่ใช่ไม่มอง เขามองอยู่ เขาจะต้องออกมาเพื่อสกัดทำไมล่ะเพราะเขามองอยู่ว่าเกิดประโยชน์ ไม่ต้องตะโกนเลยไม่ต้องแผดเสียงไม่ต้องแผดคอเลยกระทรวงศึกษาอยู่ไหน ไม่ต้อง อ้าวอยู่ๆก็ไปเป็นนักแสดงท่านหนึ่งอีกเข้าฉากฉากหนึ่งเขาก็เรียกนักแสดงแล้วจ้ะ เป็นไงล่ะ การสร้างหนังเนี่ย อิงกับกระทรวงวัฒนธรรมใช่ไหม อ้าวกระทรวงวัฒนธรรมอยู่ไหน ทำไมปล่อยให้คนแบบนี้ไปแสดงหนังได้อย่างนั้นด้วยเหรอ จะเอากันขนาดนั้นเลยเหรอ เข้าไปทุกวงการแล้วเดี๋ยวนี้เราก็มองอย่างเดียวเลยว่าอาจารย์พูดความจริง ทุกคนแสดงความจริงความจริงมันก็จะพิสูจน์ในตัวของมันเองอยู่แล้ว นี่คือสัจจะความจริงความจริงมันก็คือความจริงแล้วที่เขาพูดอยู่ทุกวันนี้เขาพูดความจริงเขาพูดสัจจะความจริง คนไหนไม่ชอบเพราะเขามีความเชื่อ มันก็เรื่องของเขา มันก็เรื่องของเขา
ชอบเขาแต่เขาไม่ชอบทำยังไงดีคะก็ไม่ต้องไปชอบมันมึงจะไปทำยังไงล่ะ หัดดูสารรูปมึงบ้างสิ บางทีตัวมึงไม่ได้เหมาะสมกับเขาเลยอ่ะมึงจะไปพยายามทำยังไงมึงจะให้กูสอนว่าไปลงหน้าทองเหรอ ถ้ามันลงได้จริงแล้วชีวิตใครมันจะเสื่อมจากอะไรได้ถ้ามันลงได้จริงป่านนี้มันก็ชอบกันหมดแล้วมันคงไม่มีคนผิดหวังจากความรักใช่ไหมล่ะ เขาไม่ชอบเราเราจะไปทำให้เขาชอบเราทำไมเราก็แค่เปลี่ยนคนไปหาคนที่เขาชอบเราแล้วเราก็ชอบเขาดีกว่าไหม และอย่ามาหาข้ออ้างก็อาจารย์หนูชอบคนนี้จะให้ทำยังไงล่ะสมน้ำหน้ามึงแค่นั้นแหละ มันไม่รู้จักเลือกคนที่สมควรแก่ตนเองอ่ะไม่เลือกคนที่เหมาะสมกับตนเองอ่ะ ดังนั้นเวลาเราจะชอบใครอ่ะเราต้องเลือกคนที่เหมาะสมกับตัวเราเองด้วยแล้วเราต้องเลือกคนที่เขาชอบเราด้วยไม่ใช่ว่าไปชอบเขาแล้วมานั่งหาวิธีการว่าเขาจะชอบเรายังไงมันไม่มีประโยชน์เพราะในเมื่อคนมันไม่ชอบอ่ะทำยังไงให้ตายมันก็ไม่ชอบมันจะชอบยังไงมันไม่มีทางอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปขวนขวายเสียเวลาในการหาวิธี วิธีเดียวคือกลับไปทำอะไรกลับไปพัฒนาจิตใจตัวเองกลับไปพัฒนาหน้าตาของตัวเองกลับไปพัฒนาชีวิตของตัวเองวันหนึ่งเขาอาจจะกลับมามองเราก็ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่แต่ไม่ใช่เปลี่ยนแปลงเพื่อคนคนนั้นกลับมาเปลี่ยนแปลงเพื่อตัวเราเอง แล้ววันหนึ่งข้างหน้ามันอาจจะเจอคนที่เราชอบมากกว่าคนนี้ก็ได้มันอาจจะเจอคนที่ดีกว่าคนนี้ก็ได้เพราะอะไรเพราะในวันนั้นเราเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิมแล้วไงเราไม่ใช่คนเดิมแล้วอ่ะเราเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วอ่ะเราไปทำสารพัดทุกอย่างให้ดีขึ้นกว่าเดิมแล้ว ถ้าคนนั้นมันยังมีโอกาสสร้างบุญสร้างกรรมกันมามันก็อาจจะเห็นคุณค่าในตัวเรามันก็อาจจะกลับมาคบมาชอบพอกันก็ได้ เพราะฉะนั้นเราไปทำตัวเองให้ดีไม่ต้องไปเปลี่ยนเขาเปลี่ยนที่ตัวเราง่ายที่สุดไม่ต้องไปพยายามทำให้เขาชอบเราทำให้ตัวเราเองเนี่ยชอบตัวเองให้ได้ก่อนเมื่อตัวเราเองชอบตัวเองได้แล้วเดี๋ยววันหนึ่งคนอื่นก็จะชอบเราเองทำตัวเองให้ดีเดี๋ยวคนอื่นเขาจะเห็นว่าเราดีเองทำตัวเองไม่ดีใครจะเห็นว่าเราดีจริงไหมเพราะนั้นไปเปลี่ยนแปลงตัวให้ดีแล้วทุกคนจะเห็นว่าเราดีหมด ผู้หญิงสามารถบวชได้ตลอดชีวิตไหมคะได้สิได้หมดนะ หนูอายุ17อยากบวชมากเลยค่ะบวชอะไรอ่ะ ถ้าบวชชีพราหมณ์ก็บวชได้บวชได้หมดนะแต่ถ้าบวชภิกษุณีเนี่ยในคณะสงฆ์เราเนี่ยบวชไม่ได้คณะสงฆ์ประเทศไทยเรานะถ้าจะบวชต้องไปบวชกับมหายานเพราะมหายานเนี่ยเขายังเชื่อว่ายังมีภิกษุณีอยู่แต่ในประเทศไทยเนี่ยที่เป็นฝ่ายของเถรวาทเรานะฝ่ายมหานิกายธรรมยุทธ์เราเนี่ยที่สังกัดคณะสงฆ์ของมหาเถรสมาคมเนี่ยไม่มีภิกษุณีเพราะเราหาภิกษุณีไม่เจอแล้วเราจึงบวชภิกษุณีไม่ได้เพราะภิกษุณีเนี่ยต้องบวชจากสงฆ์ทั้งสองฝ่ายคือบวชจากภิกษุสงฆ์ก่อน เมื่อบวชภิกษุสงฆ์เสร็จปุ๊บจึงไปบวชภิกษุณีจึงเป็นภิกษุณีสมบูรณ์ แล้วกว่าจะเป็นภิกษุณีได้เนี่ยต้องไปเป็นสิกขมานา2 ปีก่อนนะ ต้องไปอยู่เป็นสิกขมานาแล้วการเป็นสิกขมานาต้องไม่ผิดศีลตามที่รักษา ต้องรักษาให้ไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อยแล้วจนกว่าเขาจะตัดสินใจอุปัชฌาย์อาจารย์เนี่ยต้องตัดสินใจว่าบวชได้ถึงจะสามารถเข้าไปบวชได้อย่างนี้นะเพราะนั้นมันไม่ง่าย ประเทศไทยเรามันจึงไม่มีแล้วมันหายไปแล้วมันเลยบวชไม่ได้ไงเพราะเราหาภิกษุณีไม่เจอ เราเลยบวชภิกษุณีไม่ได้ ศาลพระภูมิไว้ที่บ้านต้องดูแลรักษายังไง ถ้าไม่ได้ดูแลจะเป็นอะไรไหมก็ไม่เป็นไร ดูแลรักษายังไงก็ได้อยากดูแลก็ดูแล เนี่ยพอเวลามันไปตั้งปุ๊บมันก็เป็นภาระแก่ชีวิตเราศาลพระภูมิไม่สามารถช่วยชีวิตเราได้ไม่สามารถดลบันดาลชีวิตให้เราดีเราเป็นอะไรเลยตามความพอใจของตัวเองได้ เราจะมีก็ได้ไม่มีก็ได้ไม่ได้เป็นผลอะไรเลยผลอย่างเดียวคือทำให้เราเสียตังค์ ดังนั้นอยากมีก็มีไม่อยากมีก็ไม่เป็นไรใครจะอยากดูแลอยากไหว้ตามความเชื่อของตัวเองก็สามารถทำได้แต่อย่างที่บอกไปแล้วอย่าไปสร้างเหตุปัจจัยด้วยการทำให้เกิดความเบียดเบียนเดือดร้อนตนเองอย่าไปทำให้เกิดความเบียดเบียนเดือดร้อนตนเองด้วยการไปทำให้ตัวเองเนี่ยผิดศีลจากการไหว้เพราะนั้นไม่จำเป็นเลยอย่างบ้านอาจารย์ทุกวันเนี้ย มีศาลพระภูมิไหมมีแต่ไม่มีใครไหว้แล้วทุกวันนี้อาจารย์ก็เลยจะเอาตุ๊กตาข้างในเนี่ยออกแล้วก็เอาพระพุทธรูปเข้าไปวางด้านในแทน ก็ไม่ให้มันเสียเปล่าก็ตั้งไปแล้วหมดเป็นหมื่นอ่ะหมดไปหลายหมื่นนะศาลพระภูมิบ้านอาจารย์ไม่ใช่หลังเล็กๆนะหลังใหญ่เบ้อเร่อเทิดทั้งศาลพระภูมิศาลเจ้าที่อาจารย์ก็นึกว่าจะทำยังไงดีวะงั้นก็เอาตุ๊กตาออกให้หมดเพราะเรามีศาลแล้วไงมันเหมือนวิหารเนาะศาลพระภูมิอาจารย์ชอบอาจารย์เป็นคนชอบศิลปะวัฒนธรรมไทยแล้วศาลพระภูมิมันเหมือนปราสาทมันเหมือนพระราชวังมันเหมือนวิมานอาจารย์ก็เลยเอาพระพุทธรูปเข้าไปใส่ที่ศาลพระภูมิเก๋เว้ยสวยดีเว้ยใครไปใครมาก็ไหว้ศาลพระภูมิได้แต่เราไหว้เทพเทวาไหมไม่เราไหว้ใครพระพุทธเจ้าเราระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าตั้งแต่เช้าออกจากบ้านก็ยังไหว้ศาลพระภูมิอยู่แต่เราไม่ได้ไหว้เทพเทวาเราไหว้พระพุทธเจ้ากลับเข้ามาบ้านเราก็เจอพระพุทธเจ้าก็ไหว้พระพุทธเจ้าก่อนเลยระลึกถึงพระพุทธเจ้าในใจตลอดเวลา ศาลเจ้าที่มันเหมือนอะไรเหมือนศาลาวัดใช่ไหมเป็นเหมือนเรือนไทยก็เอาพุทธรูปเข้าไปวางเหมือนกันแล้วหาผู้หญิงผู้ชายเข้าไปนั่งรายล้อมอยู่เนี่ยนะ ให้คนไปนั่งฟังธรรม เอาตุ๊กตาไปวางจินตนาการว่าเหมือนคนมานั่งฟังธรรมที่วัดอย่างเงี้ยนะก็สวยดีไปอีกแบบหนึ่งเป็นศิลปะที่เราชอบเราก็วางไว้อย่างนี้เราก็บูชาพระพุทธเจ้าอย่างสูงสุดได้เห็นไหม สบายๆง่ายๆไม่ต้องซีเรียส ไม่จำเป็นต้องไปทุบทิ้งแบบหมอปลานะไม่จำเป็นต้องทุบทิ้ง ถ้าสามีขี้เมาแล้วไม่ช่วยทำงานทำการเราควรทำยังไงดีครับ ถ้าสามีขี้เมาแล้วไม่ช่วยทำงานทำการเราควรทำอย่างไรดีครับ มึงก็ไล่มันออกจากบ้านไปสิไม่ช่วยมึงทำงานทำการนะเก็บไว้ทำหอกอะไรล่ะไม่งั้นมึงก็ไปนั่งแดกเหล้ากับมันนะพากันล่มจมลงไปพากันล่มจมลงไปทั้งคู่นะไป ผัวมึงแท้ๆยังจัดการไม่ได้จะให้กูจัดการแทน โอ้ยตายมาเอากูไปเป็นผัวสิจะได้จบๆไปซะจะได้ไม่ต้องมีผัวแดกเหล้า แต่เสียใจด้วยนะกูเป็นผัวให้ใครไม่ได้อีกแล้ว ขอโทษด้วย จบไป ห้ามมันไม่ได้ก็ห้ามที่ตัวเอง ห้ามที่ตัวเองคือถ้ามันจะกินแล้วเราพูดกับมันแล้วมันไม่ยอมเลิกก็ปล่อยไปตามเหตุตามปัจจัย ทำอะไรไม่ได้แล้ววิธีการง่ายที่สุดถ้าทนไม่ได้ก็เลิกกับมันซะอย่าไปทนทุกข์กับสิ่งเหล่านี้แต่ถ้าเรายังทนได้อยู่มันจะกินก็กินไปไม่ใช่ทำงานทำการแต่ถ้าเราสามารถทำงานทำการด้วยตัวเองได้ก็วางเฉยไปทำไปถือว่าเป็นวิบากกรรมของเราเพราะเราเลิกกับมันไม่ได้นี่ในเมื่อเลิกกับมันไม่ได้ก็ต้องตามนั้นวางใจเป็นกลางไปตามเหตุตามปัจจัยไป เนาะ ฮัลโหล เป็นลูกสาวค่ะ ฮะ เป็นลูกสาวค่ะอ๋อเป็นผู้หญิงดูแลคุณพ่อคุณแม่ที่อายุ85ปี84ปี ที่หลงลืม แล้วดื้อบางครั้ง ต้องดุบ้าง จะมีวิธีในการดูแลจิตใจอย่างไรดีคะ คือการที่ พ่อแม่เนี่ยเฒ่าชะแลแก่ชรามากแล้วเนี่ย เวลาเราดูแลเขาเนี่ยมันได้ทั้งบุญและบาป ได้บุญยังไงก็เรามีการตอบแทนบุญคุณแม่พ่อ ได้บาปยังไงก็เรากระโชกโฮกห้ากระชากเขาด้วยน้ำเสียงกระชากเขาด้วยแขนด้วยขาอย่างเงี้ยนะบางทีเราก็ทำไม่ดีกับเขาเนี่ยมันได้บาปตรงนี้ เพราะฉะนั้นการดูแลแม่พ่อเนี่ย เราต้องมีเมตตาต่อเขามาก เจริญพรหมวิหารสี่บ่อยๆเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขามากๆจำเป็นอย่างยิ่งต้องมีเพราะอะไรเพราะถ้าเราไม่เมตตาต่อเขาในการดูแลคนป่วยอาจารย์ลองจินตนาการเราจินตนาการตามอาจารย์ถ้าเราป่วยแบบนี้บ้าง แล้วลูกเรากระชากเราแบบนี้บ้างเราจะรู้สึกยังไง ลูกเราเลี้ยงเราแบบนี้นะเราจะรู้สึกทุกข์ใจไหม ทุกข์ใจ เราลองคิดนะคนแก่ป่านนี้เนี่ยป่วยเป็นโรคภัยไข้เจ็บการเดินการเหินมันยากลำบากแต่เรายังเดินได้ปกตินี่หรอปะ เขาเดินไม่ทันใจเราเราก็ไม่พอใจ เขาเดินช้าเราก็ไม่พอใจเขาเดินไม่สะดวกไม่คล่องเราก็ไม่พอใจ เขาเดินไม่สะดวก เราก็รู้สึกว่าเราเนี่ยไม่อยากจะแบบ มานั่งกังวลเขาไม่อยากเดินเพราะเขาเดินไม่ไหวเราก็พยายามบังคับขู่เข็นว่าต้องเดินนะ ต้องอย่างนั้นอย่างนี้เราเข้าใจว่าเจตนาดีแต่บางทีวิธีการอ่ะมันยังไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่นะ มันเลยเป็นการสร้างวิบากกรรมให้เกิดขึ้นกับตนเองสร้างวิบากกรรมให้เกิดความเบียดเบียนเดือดร้อนแก่ตนเองเพราะอะไรเพราะเราไปทำในสิ่งที่ไม่ควรแก่การทำเพราะฉะนั้นต้องเมตตา คนป่วยอ่ะเราต้องเข้าใจว่าคำว่าป่วยอ่ะมันไม่ปกติลำพังเขาป่วยอยู่แล้วบวกกับแก่เข้าไปอีก มันจะปกติเหมือนกับเราได้ยังไงดังนั้นตอนนี้เรารู้สึกไม่ทันใจเพราะเรายังมีความแข็งแรงดีอยู่ แต่ลองวันหนึ่งไม่แข็งแรงดูบ้างดิ เวลาเราป่วยเป็นไข้มากๆอ่ะแค่เราลุกมากินข้าวอ่ะอยากลุกไหมตอบอาจารย์หน่อย ยังไม่อยากลุกมากินข้าวเลยมันอยากจะนอนอย่างเดียวใช่ป่ะเพราะมันเหนื่อยล้ามันเพลียแล้วมันป่วยมันไม่อยากจะลุกมันไม่อยากจะทำอะไร แล้วเวลาคนแก่มันป่วยอ่ะมันหนักยิ่งกว่าคนหนุ่มไข้ป่วยอีกนะ